เนาะจมปอกพ่อเอาพายด้วยพี่น้องแล้วปะจมปอกนะเรื่องหนึ่งเลยกินยาฮักนะกินป่าอเคขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบื่อสู่สุขสุคนนะจา๊ะมาพบมาพอกับสองซาลามะนาวสมคือเก่าแลอจ้ามืาอนี้นมะนาวสีผ้าพ,พี่น้องมาลือตู้เย็นบ้านเจ้าหน้าเนาะพี่น้อง รื้เย็นบ้าจะง่ายหละกะอาทำอาหารกินพี่เนาะอาหารก็คือเมนูรักเมนูมักคือเกาเนาะเป็นตำขนมเสนเนาะว่าห้าสีไซยังแน่แบบว่าตําร่วมทุกอย่างเลยเนาะจ้าตำร่วมแบบทุกอย่างเลยเนาะรือ้เย็นว่าค้องหลายแห่งเลยเนาะจ้ะพี่เนาะอาเจ,จาจาตอนนี้กะมาสอกห้าเนาะพี่เนาะสอกห้าค้องที่สีไซตําเนาะ ก็ขึ้นมาเกอกเนาะพี่น้องเป็นทงเลยทงหงักบยังไงเลยเนาะจ้ะแล้วก็สีมีใส่กอกวันนี้ก็เป็นพวกอาหารเนาะพี่น้องอาหารแซ่แข็งเนาะคือแบบว่ากินได้ทุกอย่างเลยเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นปลาเนาะพี่น้องปลาแซ่แข็งลายแห้งเนาะจ้ะพี่น้องจั๊กนียังเป็นยนะังหลากินบ่ทัง้งเอ้ย หลายย่างเกินกินบ่ท่านต้นนี้มะนวาวฮาร์ดาเอียงก่อฮาเส้นเส้เนเ,สเล็กเนาะเส้นเล็กเซคแข็งเพราะว่าถ้าโบเซคแข็งน่ะมันสิตกเน,น่าเนาะจัดจะเลยเอามาเซคแข็งฮาร์ดปูหินพี่น้องเอ้ยสงสัยเบิร์ดแล้วสงสัยเบิร์ดเลยหล,วง,ลวงหลุนหลวงลอยล,ง,ลงมาเบิดเลยเนาะจ้ะ ลายเหี้ยพี่น้องเอ้ยไม่ใส่องใส่วัวน,นี่ก็เป็นป่าจากป่า,าน,นี่ก็สิเป็นปูพี่นอ้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นเป็ดเนาะมีเป็ดอันนี้ก็เป็ดเนาะพี่นอ้องเป็ดเป็ดพะโล้เป็นโตเลยอ่ามะนาวก็หนอูสาวก็คือแบบว่ากินได้ทุกอย่างเลยเนาะจา้ะที่อยู่ในตู้นี่ก็สามารถกินได้ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่อยากนาจากเพราะว่ามักกินอาหารแบบนี้เนาะมากกินปรีเฟตแบบว่าตำพี่น้องมากกินตำเส้นมากแกงน้ำหมกน้ำไหมไปเนาะบ่ค่อยมากกินอาหารแบบนี้นาจาะปลาขอกปลาเข้มจังเป็นยังล้อไงพี่น้องเอ้ยมีแตปลาเข้มตัวใหญ่ปลาอีเรี่ปลายังไปจากซื้อมันเอาพี่น้องแค่ปลายังตัวใหญ่แค่เล้ ฝ่าพี่น้องมาบึงเนาะวานี่ตุนี้มียังแล้วลายแหงเนาะตอนมะนาวหาเศษเล็กพี่น้องหาเศษเล็กโป๊ะโป๊เบาเห็นเนาะก็สีเดียวต่ำยังโซ้ายสีเดีต่ำขนมเส้นเนาะนี่เนาะซิมี่ขนมเส้นอยู่ในตุนี้มาจาะพี่น้องขนมเส้น่าก็ได้ โจ๊กเลตตัตมขนมแห่เส็นขนมจีนแห้งเนาะพี่เนาะก็เป็นตุ่มเนาะแต่ก็มีใส่กอกเนาะไปตำใส่แล้วก็มีปูอัดใส่กอกปูอัดขาดบดได้เนาะพี่เนาะก็คือมะก,กอกไปเบิ่งน้ำกันนี้สรได้ตุ่มเส็นก่อนนอะจ๊ะตุ่มเส็นตุ่มเส็นขนมจีนแห้งน,นะจ๊ะ แล้วห่อกิจากสีได้ทำการกรามด้จาอุปกรณ์ห่านีร้ายแห้งน,นี่จะพี่นนองโอเคขานนหนามเดือด่อนน่าจะจังเอาลงยิ่เขาเลยน่าจะตอนนี้ก็ดาษยูย่เขาแห้งเลยเซนขนุงจีนกับสิเป็นประมาณนี้ด้จาเป็นแบบนี้ด้จานี่เนาะ โอเคอยู่นะจ๊ะเพราะว่าตุ่มแล้วก็ใส่เวลาโดนเสิร์ฟอยู่นะจ๊ะเส้นเพิร์ลเริ่มันน่าเสียเบิ่งเส้นเพิ่นเส้นเพิ่นสิเป็นประมาณนี้เด้อจ๊ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเพิ่นลหนามเดือดก่อนเนอาะเฮาจเอาลงเด้อจ๊ะเดี๋ยวสาวหน่อยนาสิมาน้ำหลางนะจ๊ะห้องเพิ่นแล้วเพิ่นยังอ่านหนามอยู่เด้อจ๊ะตุม่มตามไรเติบอยู่นะจ๊ะ เพราะว่าหูซึกว่าหิวอยู่เนาะโลงเลยเนาะจา้ะโอเคลงเลยเสเ้นเพิ่มหน่ยสีแสบเนาะเพราะว่าเส้นเพิ่นสีออกแบบเหนียวเหนียวหน,นุบหนุบเนาะพี่เนาะโอเคโอเคโอเคพี่น้เเเนาเนาะหิวขาวสันเลยเนาะพี่น้องเนาะสันแบบสันเลย้ะ นี่ราจะต้มไปเลยเรื่อยๆต้มไปประมาณเอาข้นมาจับเบิงว่าพืนนิ่มแล้วบนะ่เนาะพืนนิ่มแล้วกะ็ที่ว่าได้คือว่าโอเคนะจะต้มไปเลยเรื่อยอันนี้ก็สิเป็นใส่กอกหรือว่าปูอัดอันนี้ก็ใส่หมูยอเนาะนะจ้ะอันนี้หนม้น่นะสีอามาอุ่นสีมะอามาอุนมาามาาาอ่นกินกับเนาะอันนี้ก็สิตำใส่ตำใส่นะจ้ะแล้วก็พักบง่งเก็บในสวนนะจ้ะพักบง่งเก็บในสวนเนาะอันนี้ก็สิเป็นหมูยอจะนะ่ายเป็นซื้อมาเนาะ นี่ก็เป็นแคปมูจะน่ายไปซื้อมาละะแล้วกักระเจีย๊ยบนี่กินกับต่ำนี่แซ่บแซบได้พี่น้องขาดบ่อใดก็คือนมะกอกได้พี่น้องใส่หัวซ้ำหน่วยเคนเดินจ้ะมะกอกมะกอกนี่ก็มีบอ่อขาดบานจักดีเด้อได้พี่น้องมีตลอดเลยในบานเนาะก,กินได้ตลอดทั้งปีสองปีกับบนนอ่อเบิ้ลนะเพราะจ๋าหน่ายเป็นหามาหายแบบร้ายแรงเลยมะกอกนี่แซ่บแล้วจะใส่ต่ำเนาะกะสีประมาณนี้เดียวสีมัลงมือต่ำกันเลย,ย,ย้ะจ้ะใส่กระเทียมเด้๋จ้ะพี่น้อง หมากฟีกนี่กับใส่ลงไปเลยใส่โบไา่นะจ๊ะใส่ไล่ไม่สีเสีบใสใช่นหมตาหมาแล้วพี่น้องเอ้ยนักหมาจะทั้งใดว่าหมาแล้วพี่นอ้องพี่นอ้นอง ต้มเสีนขนมจีนห้าแบบว่าบวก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 เลยเนะจ้ะตอนนี้เนาะไก่สีด้ายแล้วนะจ่ะอีกจังหน่อยก่อนเนาะห้าก็มาลงมือต่ำก่อนนะจ่ะเหือยแบกแรงว่าเอียร์ว่าดีเด้อจ้ะพี่เนาะได้แล้วเนาะเอามาใส่น้ำเย็นก่อน,นเย็นก่อนโอเคแช่น้ำเย็นไว้ก่อน หันมู้ยยอใส่เครื่องียวกกับพอ่อเลยมะเครื่องหนึ่งไหวกินกับเขาโอเคต้มแล้วนะจ๊ะเอาใส่กองมาเทเลยเนี่ยนะโอเคย่างะนะดกูอาร์ดมได้จะไป่นองเดี๋ยวมาเบ่งหน้าตาตอนตำแล้วนเนาะมาสิเป็นตะแสรบเป็นตะกินสำได้เนาะเพราะว่าเราจะต้มใส่กันเลยนะจ๊ะ กบุกเก็บอาล้างบ้านพักบุหน้ำนกพิโน่เสียบเสียบหยัใจมันนกพนโนงเอ้ยมันมาขูมักสมนยพี่น้องสมซื้อนกพี่นงเรือบมะนาวมักสมมากกินสมแห้งแหมือสั่นจับกลกองหิวข่าวตอนนี้นะปลปตะละเขา อ๋อนี่บอกต,ต้มรตมแล้วว่างไงไงจะต้มใหม่จะมกดนี่มือซนแจ๊บที่และวน้อยต้มนกระลืมลืมขมขันตอนไปส่วนหนึ่งจริงก็ต้องใส่โอพัดโอวันติโอวันติต้องใส่โอวติตลงเราไปแลอวมันจังข้นนวหวานมองนัวเน,น,นที่บกุกันนะคะพอเติมปานนัว โอเคพักเขาสุดนะพี่นนองนี่นะิมอาเสร็จโลงก่อนอาเลกก่อนเครื่องโลกนี่อาเสร็จโลกเลยพี่นะอ <c ười> ซม่บเบิดดอกนอสเนเนาะสิกินโบเบิร์ดพ,พอแล้วโ okay. อเควอาวหิวแหงพี่นนองเอเบิรด จอดสองงานตัวน้อง,องโอเคชิมงเงันไปหน่อยพร้อมหรือยังพี่น้องได้สิบหกอืมเสะเป็นเต้เลยพี่น้อง มันก็สุดยอดเลยเนาะอ,อย่าอย่า,อ,า,า,าอย่ายขาทัวหอยบาดนี่พี่น้องเอ้ยขาทัวหอยเลยนี่ก็จะเป็นหนังหมูทอดเจ้าจ่ะเก็บหมู ดูอีได้บหนพี่นองอยยูกข่าวจ้าหูวข่าวหูวข่าวแต่ประด็กินข่าวจิตใจโมคาคือใส่มือนะพี่น้องลองใส่ตะเกียบบางวันถับเอาไว้ดีกว่าสิใส่มือนะจ๊ะอื มุกพานเอานุญาตสายมือเลยจ้ะแต่จะเจียบมันมุกพานมุกเป็นตาเลยถ้าหน่อยนาเห็นด้านนอกอันเสียงยอดแซมฮะ Em nhớ xịn nước sẹp hang lên Ngon <laughs> Cắt <laughs> tắt Nằm hoa Đi chạy <laughs> Trông cậu

ตัวเคยทานงี่สลานการให้ตีไงอ๋อเก็คือแล้วเอาตัวเคยทานแบบเกิดซึ้งล้างแบเขาไปกินพักกันกินาตคหาคพัค,คผู้ข่ามเลยจ้ะคืนมันหนักอลู่ล้างแบบแสบได้ทีหนักกินกับตากินกับกอยกับลบบเสียงหักเสียงมนเนี้วเฮงเลยแสบเลยเนี่ย มาตามตัวงานเหียเสียงตัดหน้าพี่น้องเอ้ยปุ๊บปุ๊บจานอันุบารตําแลน้ําเกืบ่ทัน เราแช่มืออยเาะหรือนะายล้างมือนี่อทนนานปวกินงินยไอ้เจ้ามอนแช่ไม่พี่เนาะต่ำแช่เพระาะว่าออหรอเห็นคนล่าอยู่แต่เกิดมากเคคไปเที่ยวล่าเคยไปอยู่บอลหนึ่งไปนะ,ปะถือว่าชุดชุดของชีวิตหนึ่งเลยเนี่ยไนะปเที่ยวท้าฝรัง่งไปขี่มักซอร์มากเมืน่อน่หนูบเคยไปใช้เลยขี่ซิ่งมากเคยไปเรี่อังการ์เคยไปเฮดบัสพี่นนอะ เขาบอกให้บักแต่คุณจุบุณได้เห็นยัจัอืมแล้วก็ว่าหนุ่ยงาน้อยเคยไปพี่น้องเคยไปตั้งแต่เคยไปเียนอยู่เวียงเียนกอสนอขึ้นภูเขาพี่น้องเออกระือว่าชุดหนึ่งยุทธิชีวิตพี่น้องเอ้อคุนจุบุณได้ไปเที่ยวเสฉวนเบิร์ดตะหมวกอะขึ้นภูเขาเนี่ยพี่น้องขึ้นว่างเวียงใุทชีวิตยุทธายไร้กลัวแา้วหน้าพันไทยแท้บุกเยลี่พี่น้องเออมาไทยแบบน้อยๆเนาะ ถ้เมื่อบานกับเมื่อดำทิพย์ดำทิพย์ดำเดือนะยังหมาดกาลงมาคือเกาพี่น้องพี่น้องคนไทยไปเที่ยวตัวเราเองตัวเราเองบ่เคยไปพี่น้องเขยชมาไปได้มาไปได้พี่น้องบ้านตัวเองมันไปบ่ได้มันก็คือปัญหาอยู่ตรงหงอตัวเดียวเพี่น้องเลยปัญหาอยู่ตรงหงอเงี้ยไปใช้บ่ได้ เ่อย่างไตามเนาะคืว่าเป็นนรื่องีขเขาปากเขาตัวนนองมือแต่เขาตบติดบึมนี่นะจ๊ะพอกันม so an ่ต็มหนาเนียจ้าปากเขาล้บียเยจ้าปากสองเท้าเลยเ้วยจ้า